ฉันจะต่อยหน้าแก หน้าแก
สวัสดี ตอนนี้เราอยู่กับโรงเรียนยูนะครับ และคุณสอบตก
เฮ้ย ตรงนี้ห้ามเป่าแตรนะ
ทำไมให้เป่าแล้วก็แอะ
ก๊อกก๊อกใครเอ่ย ประตู เฮ้ย นายรู้ไหมว่าแครอทมันเป็นสายตา
อย่างนี้เหรอ
Hello. Hello. Hello.
หวัดดี
Oh no.
ว้าวนั่นลูกหมานี่
ระวังนะที่รักมันมีมีด
อะไรกันไม่มีสักหน่อย
ทุกคนมาทำท่าล้มกัน สวัสดีเบอร์เกอร์
ฉันเป็นวัวมาก่อนน่ะ
โอ้ และนี่คือสิ่งที่ตลกที่สุดสำหรับคุณที่อยู่ในระยะไกล
He's a magical pony flying through the sky on a magical
ยิงมันซะ ฉันไม่รู้จะเล่นมุกอะไรดีอ่ะ ทำอะไรอยู่ละเจ้าสาวน้อย
หนูกำลังวาดหมีอยู่ค่ะ
นายห้ามคิดอะไรเกี่ยวกับแมวเลยค่ะนะ
เครื่องบินมาแล้วจ้า เอ๊ะ
ในนี้มีใครเป็นหมอบ้าง ฉันเองนายเป็นเด็กเรียน